บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตเอวามสูตตังเอกังสมัยอย่งพระควาสเกตุวิหารติกะเปรูวตุตมิมหาวเนมหากาพิขุสังเกนนสิทธิปัญจมัตเตหิพิขุดสัเตหิตะเปหีวะอรันเตหิท่าตาหิจะโลคธาตุหิเทวตาเยปุเยนะถันนิปติตาหุนติพระควันตังทัศนายาพิขุสังคัญจะราโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังอัตตา อ,อ้าหัสิอายังหัวพักวาสัสเกสุวิหารติกะปิโรตุตมิมหาวนเนมหาตาภิกขุตังเคนะติดจิงปัญจมัติเหติภิกขุตเตริหิสเปหิวะอรหันเถิเหิทัตตาหิจะโลกตตาตูหิเทวตาเยปุเย,ยน,นตานติปติราหุติพักวันตังทศนายาภิกขุสังขัญจะยันนูนะเมยามติเยนะวะคะวาเตนุป,ปัสังกะเมยามะอุป,ปังกั มิแตวาปะกะวะโตสันติเกปันปัจเจก่ะตาถาตาเสยยามาติอตโกตาเทวตาเสยยถาปินามะพะลาปุริโสสัมิจตวาอาหังปาษาเลยยะภาษาริตังวาภาหังสัมิจตวาสมนี่เฉยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตะลาหิตาพระควโตปุระโตปาตุลหังสุอตโกตาเทวตาพระคพระควันตังอภิวาเจดวาเอกมันตังถังสุเอขมันตังสิตาสิตาโขเอขาเทวตาพระควโตสันกอีมังกาถังอภัสสิมหาสมัยโยปาวะนัสมิงเทวกายาสัมมาคตา อาคาตัมห์อิมังธร,รมมะสัมมายังอคิตาเยวะอปะปาลาชิตะสังคันจออิอัตโกอัปะลาเทวตาภะวะโตสันติเกออิมังกระถางอภัสสิอัตติปิขะวะสัมมาท่าหังสุจิตังอัตตโนโอชุก,กามังสุสาลถิวะเนธานิคะ สิตวาอินทาริยาลักขันติปันชิตาติอโศอ,อพะพลาเทวตาพระ,ะวัตถสันติเกอิมังคตังอภาติเิตธวาอิรังกิตธวาปาติคังอินทักิรังอ,อ,งอโอหัจจมะเมชาเตจันติสุธาพิมาลาจากภุมมาตาสุธันตุ สุนาราติอะตะโขอัปลาเทวตาปัจจวโตสมิเกอิมังกาถันอภัสติเยเกจิพุทธังจรลนังกาตาเตนะเตเตขะมิสันติอัปายะภูมิปหายะอนุสเทวะเทวะกายังปาลิปูเลสันติติ อรรกปะกวาภิกขุอามันเตติเยภุยเยนะภิกขเวเทวะตภาพสุโวคตาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตัตถาคตังรัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเว,เวอเหสุงอติสมัมมาทานาังอะนั่นตัสัมมาสัมพุธทธเตสัมปิภะคะวันตานะานัตตะ ปะลมายเมาเยว,ว,วะเทว,วตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังอาตนาหิเยปิเตภิกเวอวิสันติอนาคตาปัานังหันตูสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระวันตานางอัตตาปะัละมายว,วะเทว,วตาสันนิปติตตาอวิสันติ สยยะขาปีไหมาหังอาตะระหิตอาจิกิสามิพิขเวเทวกายาดังนามานิกิตายิสามมพิขเวเทวกายาดังนามานิเอวิสามมพิขเวเทวกายาดังนามานิตังสุอาถะสาธุกรรมอันาจิกะโลตาอาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตพิขูปะรวะโตปจัสูตุปะรวาเอตัถวจะ สีโลกนมณนุจะสามิยะทะคุม,มาตะทัสสิตาเยติตาคิลิก้าลังปะหิตตาตามาอิตาปุถุสีหาวตะลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทะตะาตมะนะสาสุทธาวิปสัสสนะนมาาวิลา ที่อินโยปัญจเตเตยตะวาวานิ迦ปิลวัตวตะตุอัมมะตยิตะทาสะวเกตเปเนลัติเอวะกายะอภิคันตาเตวิจารณาวิคาวเตจะอัปปปะกมะณุงสุตตวพุทธะสาสานังเตสัมปะหุปะตุลาหุญานังอัมหานุสานะทัน สนังอภเพเกสัตตะมัสตะขุมสหัสังอัตตะตัตะลิงตัดังเอกสหัสสานังอมนุสยานะมัตสุงอภเพเกนันตมัตสะขุมที่สังตะดพัง อาหงตับปัญจสัพพงอภิญญาญาวาวะกิตวาจากุมาตตุอมาตยิสัตาสภาวะเกสเสนีลเตเทวกายาอภิคตาเทวิญานะวิคโวเทวอังกิตะอิสามิกิลาหิอนุขปัสโสตัตอาศภาวะยภาวะยกาปุมมากะปิโรวตวา อตทิมันโตชุดต ah ิม like ันโตวันหน้าวันโตยัสันตินหมดธรรมะอภิกรรมุลพ e ิโูนังแต่ีทิงว่านางชาสาห์ชาสาหัสเหว่ามาตายากขานาวติวันนี้หนูอิทิมันโตชุดติมันโตนะวันโตยัสันติโนหมดาราะอภิกรรมุลพิกูนังแต่จิงว่านาง ตาใจขีลาติตาหัสยะขานาวัติวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนวันโตยะสันุโมทัศมณะอภิกรรมุนิโขนังจะมิติ้งว่นังอิเจเตโสราสหัสยาขานาวัติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสันติหนุโมทัมมนะอภิกรรมุนิโขนังจะมิติ้งว่านางเวสามิตาปัญจสัตยาขานาวัติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสันติหนุโมทัมมนะอภิกรรมุนิโขนังจะมิติ้งว่านาง ขุมพิโรราชารกังอิโกเวปุลรัตสะนิเวตานังปิญโยนางสังตตกรัตตะหัสังยะขานังปาริรูปาตาติขุมพิโรราชากังอิโกโสปาคัสมิสิงแม่นัง,านางปุริมัญจะที่สังราชารัตราชโตปาริตทำ ขณะพานังอ <icana>, ิปติมาราชายสันติโตพุทธาปิตาสป้าโหอินนาณามามาปลาอิทิมนโตชุติมนโตวันนาวุณโตยะสันติโนมุทมนาอภิกามุงที่ขู่นางแต่มิทิงว่นังถ้าขีนนังจัดที่สังราเช้าวิรูอโหตัดภาษสติกุมภานังอธิปติมาราชายสันติโตพุทธปิตตสัพพวโหอินนาณมามาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัันติโนมุตตมนาอภิกรรมุลพิกูนางตมิติจุังันีิปัญจที่สังราชาวิรูปโกปัสสะตเตนาขนังอภิปติมาราชยาสติโตอุตตปิตาสป่าวอินทานามามาภะอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันตยัันติโนมุตตมนาอภิกรรมุลิภุนางตมิติจางอุตราชจที่สังราชโกเวโรตัปสสตเตยัานังอภิปติมาราชยาสันติโต แต่พิตาภาพ่อินนาณามาภะราอิทิมโตชุติมโตวันนาวุตโยยัสตินุวัฒมานาอภิคามุงพิขุนังสิมิติวณังปุรีมาติสังตัตตะระโตตักจินีนาวิรุณอะโกปะจิเมนะวิรุปะโกอเวโรอุตะลังทิสังจะตาโลเตมหาราชายะสมันตาจตุโรทิสาอันทะละมานาอตังสุวันิกะปิโรตะเวเตสังมายา โนตาสาอาคูปันนาเนกาตัตถามายาคูเห็นทุเวกันทุวิปูจจวิปูตาจันทานโนกามะเตโตจะกินรุมาทุอินิมาทูจะอะนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิ จิตาเตโนจะขันโนโนารุราชาชโนตาโพอโกปันเจปัญเจกาอิโกเจวะติมาร pues mm ุส nah. ุริยะวัตชาตาเอเตจันเจจราชาโนกันธปาสาหาลาชุภีอา โมถ้ามานาอภิกามุูิโขนางสุมิทิว่านังอะถาคูนาปาสสนาคาเวสาเวสาลาตหาอัจจักตัมภาลัสอะลาอากูปายคาตหายาติพิยมุนาต นะรับตราจากากุนาคายสันสิโนเอราวัโนมะานาโ,โสปะคาตมิสิงวานังเยนาคาลาเซตหาหะปะอัลันติทิพาทิชาปะกิตวิสุทธาจาักูเวหายาสาเตวะนาอัจปัตตาจิตตลาสุปนาอิติเตสะ มานังอ่ะไปยันตะตานาคะลาสชานะมาติอุปัญโตเกม่ยกาติพุทโธสันสันหาหิวาจาิอุปะวะหายันต์านาคาตุปันนาสารณะมะกังสุพุทธัง สิตาวะสิตาหัสเตระสมุทังอสุราติตาอาตะโลวาสาวัตเตอิทิมันโตยสันสิโนกาละกัญจามาอาภิสัมมาอสุราตานะเวขสาเวปจิตติสุจิติจาปะ หาลาโทนมุจีตหาตันจับพรลปุญญานังกับเพโลเวโรจักนามากาตันในตวาพาระลิงเสนังราหุป,ปัตตันพัทามุป,ปาค้มหงตะับมาโยนาน นี่พ่ะทันเต้พกขูนางแต่ไม่จริงว่านางอาโปจัตเทวาปตวีตดิตชวายุตาตาข้ามงวลุนาวลุนาเทวาตุโมจัตยัสสหะอาหะ เมตตาการุณายิาอาคูเทวายาสันสินโนทัศเทชาสรกายาสเปนาวติวันิโนอิทิมัโตชุติมัโตวานาวันโตยาสันสินโนมมตัมนาภิคาโมที่ขุนัางสมิติงว่านางเปตูจะเทวาสาลีจะอาสจะผูเวยะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรกิตาทักขัตตานี้ปุรกิตา วาอาคูม anyway, ันดาวาลาลาหะกาวะสุนังวะวาสะโอเซโตอาโกกะปาคาปุรินะโตดะเซเตดาสรากายาตะเพนาวติวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตนาวันโตยัตสึจิโนโมตะมะนะอภิกรรมุนภิกุนังจิมิทิจมณัง อาตาภูตาหะภูตาเทวะจาละมัคีิขาริวะอาริภักาจาโรชาจะอุมาโภภานิภาสินโนภรุณาทาหธรรมาจอจุตาจาเนชักาสุเรยะรุ้ิลาอากูอากูวะสะวะเนสีนโน สัเสตสสะราคายาสเปนะวัติวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนนวันโตยัสสิริโนว่ามรรมะอภิคังมุงพิขุนังสิมิจริงวังธรรมามหาธรรมนามนุสสัมนุสสุตตะมาจิตตาปทุติกะอาคูอาคูมโนปทุติกะอัตถาคูอะระโยป เทวเจจโลหิตวัติโนภาลคามหาภราคาอกูเทวายะสันติโนท่าเสเตสะท่าสะทายาสเปนวติวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานนวันโตยะสันติโนมุธามณะพิการมุพิโคนังสุพิถิงว่านังสุกาการุมหาอรุณาวากูเวข้านะสาตาหะโอภาปะกายหาปามูกาอากูเทวา ทิจักานาตมาตตาวตาหะลาคชามิกาจะยาสันสิโนปนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอาภิวัตสติ ซาเสตซาสรากายสเปนาวติมันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันทัมันโตยะสันสิโนหมดธรนาอภิคามุภิขุนางจะไม่ทิงว่านางเก่เมียตุสิตายามาสักกาจะยะสันติโนสัมพิตตากาลามาเสกขาโสติมนามาสกาสวาดิมารณนัตติโนอาคูอาตาคูวะ ละนิมิตาท่าเสตเส้าสารกายาสะเปนาวติวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยะสันติโนโมทัมนาปิกรมงพิขุนังสิมิชิมวนังสาธเตเตเทวะนิกายาตะเปนาวติวันิโนนามันว่าเนเยนะอาคันฉุงเยจันเยตะทีสาสาหะอาวุฒ จาติมะคีรังโอฮาโอคะปินนะะนาสวางังตะขุเขโมคะปะลรังนาคังกันตังจันทาง,ทางวะาอาสิตาสิตังสุพัมมาปะระมตัตโตจะปุตตาสิจิมะโตสหะตัณนางคุม,มาโลติโสจะ โตภาค่ะต่มิติงวานางสหัสพะพัมพระโลกานังมหาพัมมาพิติสติอุปปันโนชุติมันโตวิสัมมาญาสันติโสอาเสทัสติอิสระอากุปัจเจกตวัติโนเตสัญจะมัจะโตอาคาอาริ โอปาลิวาลิโตเตจัสสภะอภิกันเตสินเตเทเวสัพพม่เกเมรัสติอาปิการมิัสสะกันหัสสะปันทิยังเอจะกันหัสสะพันธาถะตาเกนะพันธามัตถุโวตามันตาปาลิวาเลทะมาโววุจจิ โกจินังอิทิอิทิททตตตามหาเสโนกันนาเสนังอเปสยิปานินาตะละมหัจะตะลังยัตาวาเสาระวังปาถาปาวุส,โต,สโตโกเมโกหะน่ายังยันโตตะวิชุโก ตถาสุปาปัจจุตาวติถังกุฏโทอาสัยังว่าเสตัญจักรพังอภิญญาญาวะวะกิตวะจักุมาตโตอามาาททาทาัตทยิตถาสาวกเทศัาสนาลัทธิมาราเสนาภิคันตาเตวิชานาราวิคโู beta akappa kamaluṃ tutu vāputa tasanaṃ vi takeyi akamun tenan so mampi icchayung kaphe visita taṅkāmaṃ ayā ditāya santino mohante saha upadehi ta kāvaka te kena ท่านมีสูตรปติ